วัสดีครับพี่น้องครับ สำบายดีพี่น้องทุกท่านครับผมนะฮะ ท่ามกลางทุ่งไฮ่และทุ่งนาพี่น้องเอ๋ย ด้านหลังของบ่าวโบ้จะเป็นทุ่งนาเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนา ทุ่งนาเขียวงามขนาดเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้โห นี่คือพื้นที่จังหวัดยโสธรนะฮะ มาฝั่งนี้พี่น้อง มาฝั่งนี้ ถนนเด้ เป็นถนนที่เพิ่นบ่ได้ลาดยางเนาะ เข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ถนนบ่มีชื่อว่าซั่น เดี๋ยวบ่าวโบ้จะลองออกไปทางนี้เนาะ ว่าไปไสเนาะ เบิ่งทุ่งนาก่อน สัมผัสกับทุ่งนา อ้าว ไปทางนี้บ่พ่อใหญ่
แม่น นี่ละ ไปนี่ละ
ครับผม
ฮอด ฮอดลาดยางทั้งหมดแล้ว
ครับผม อ้าว ถามชาวบ้านเพิ่นว่าไปทางใดว่าซั่น มักบ่ มักบ่ ถนนพี่น้องเอ๋ย เว้ย ทุ่งนาว่าซั่น ถนนจั่งใด นี่เด้อ บ่าวโบ้จะไปทางนี้ ให้พี่น้องได้เห็น ให้พี่น้องได้เบิ่งว่า นี่คือถนนประเทศไทย ยังมีอยู่เด้อนะฮะ ยังมีถนนดินแดงอยู่ เพราะว่ามี FC เพิ่นกะทักทายถามบ่าวโบ้มาว่า โอ้ อยากเห็นถนนที่เป็นดินว่าซั่น ก็บ่ได้เป็นดินทั้งเบิดเด้พี่น้องเอ๋ยนะครับ เป็นหินนำอยู่ เออ เถอะ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะไปทางหน้าพุ้นละ ไป ขออนุญาตพี่น้องจักหน่อย เออ โถ่ย ออนซอนเด้ เริ่มไปเดี๋ยวนี้ไอ้ทอง
ไป
อ้าย ถนนบ้านจะเป็นจังซี่บ่
มันอาจสิกว่านี้ละมั้ง
อ้าย สวัสดีทักทายอ้ายทองนำแน่เด้อ
สบายดี สบายดี
มื้อนี้เจ้าอยู่ไสนี่อ้าย
อันนี้อยู่จังหวัดยโส
จังหวัดยโสธรพี่น้องเอ๋ยนะ เมืองบั้งไฟโก้ยโสธร
แม่น
เมื่อวานนี้ได้ยินเพิ่นว่ามื้อนี้เขาเจ้าจะมาเล่นงานบุญบั้งไฟ
เออ มีการจัดงานอยู่เด้
จักมันอยู่ไส
แต่ว่าอยู่หม่องใดบ่จัก
ก็สิบ่อยู่ในเมืองพุ้นบ่อ้ายโอ้ย
คืออยู่
ขาวจนโพนเลย นี่คือถนนเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะ อาจจะเป็นถนนกำลังก่อสร้างก็บ่ฮู้คือกันเด้อ บ่าวโบ้เองก็ได้ผ่านไปไกลมาก็ได้เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนะฮะ คลิปนี้บ่าวโบ้ถ่ายทำเมื่อวันที่ 29 เนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 29 ตรงกับวันเสาร์เด้นะฮะ ของเดือน 6 ปี พ.ศ. 2567 เด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่อก็เว้าผิด ตัวเองเป็นคนเว้าเร็วเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด ทุ่งนาอ้ายทองเอ๋ย เขียวงาม
สุดยอด
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงถนนนะฮะ ถนนแบบนี้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามีหน่อยเลยประเทศไทยนะครับ หรือแทบจะบ่มีเลยนะครับ ถนนนี้อาจจะเป็นถนนที่เพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะ เป็นถนนอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดยโสธรก็แล้วกัน เดี๋ยวบ่าวโบ้จะถ่ายว่าถนนเส้นนี้จะไปเชื่อมต่อกับถนนเส้นใดเนาะ ไปฮอดไส โอ้ย พี่น้องเอ๋ย นี่ฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าหน้าฝนแล้วนะ ไปทางไหนก็ฝนตก เบิ่งแยงสุขภาพกันแด่เด้อ กันแด่เด้อ พี่น้องเอ๋ย นี่แหละคือสถานที่ที่ตัวเองได้ไป สถานที่ที่ตัวเองได้เห็นนะฮะ มองไปก็จะเห็นเสาไฟเด้อ้ายทอง
เออ
เสาไฟแรงสูงบ่อ้าย
แม่นๆ เพราะมันมีสามเส้นทางเทิงน่
ะ มีสามเส้นก็จะเป็นไฟสามเฟสตั๊วอ้าย
สามเฟส
กะเป็นการบันทึกการเดินทางของบ่าวโบ้เด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เป็นการถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เจตนาบ่ได้คิดอย่างอื่น บ่ดีบ่ร้ายจั่งใดเลย เพียงแต่เห็นสถานที่ที่ตัวเองแปลกตา ตัวเองได้ไป ย้อนไปเมื่อ 30 ปี บ่าวโบ้ยังบ่ได้เกิดอยู่เนาะ เอ้า มาเชื่อมต่อกับถนนลาดยางแล้วพี่น้องเอ๋ย นี่ก็เป็นถนนลาดยาง ไปก่อนนะว่าถนนลาดยางจะฮอดหม่องใด เมื่อกี้ตัดภาพมาตอนที่ตัวเองออกจากถนนดินแดงเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
เอ้า ฝั่งนี้เพิ่นก่อสร้างทางบ่อ้าย
คือสิแม่นอยู่เด้ กำลังบุกเบิกกันอยู่
อ๋อ เพิ่นมาขุดดิน
อ้าว ก็ส่ำกับบุกเบิกหั้นแหล้ว
เป็นรถของ อบต. บ่ หรือว่า อบจ. เนาะ
อาจสิแม่นอยู่เด้ นี่เขากองดิน เขาสิเฮ็ดกันเจื่อนมั้งนี่
อ๋อ อันนั้นอะ เขาบ่เอิ้นว่ากันเจื่อนเด้อ้าย
ฮะ
เพิ่นบ่เอิ้นว่ากันเจื่อนเด้
อ๋อ คันกั้นน้ำ
เพิ่นเอิ้นว่า
ตลิ่ง
ตลิ่งหรือว่าเขื่อนกั้นน้ำ
เออ เขื่อนกั้นน้ำ
โอ้ ออกมาแล้วอ้าย ถนนก็ดีแล้วเด้
แม่น
หลังจากที่ออกมา บ่าวโบ้เองก็เห็นถนนดีแล้วพี่น้องเอ๋ย นี่แหละคือพื้นที่ที่ตัวเองได้ไป ก็บันทึกภาพไว้เนาะพี่น้องเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงการเดินทางของบ่าวโบ้กับบ่าวทอง ว่าเฮาสองคนมื้อนี้จะไปไส จะไปจุดใดของประเทศไทย ก่อนหน้าเฮาเดินทางมาจากพู้นแล้วพี่น้องเอ๋ยนะ อุบลราชธานี แล้วก็ไปอำนาจเจริญ แล้วก็มายโสธรเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เอ้า เลี้ยวขวาเด้ออ้ายเด้
อ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
เอ้า เลี้ยวขวามาทางพี้ เมื่อกี้นี่ถนนบ่มีชื่อพี่น้องเอ๋ย มาฝั่งนี้ก็เป็นถนนนะ นี่คือถนนต่างจังหวัดในพื้นที่ของจังหวัดยโสธรเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวโบ้อาจจะบอกได้ว่าอาจจะเป็นทางหลวงชนบทของประเทศไทย แต่ว่าถนนทางหลวงนี่อ้ายบ่มีชื่อเอิ้นว่าซั่น เมื่อกี้นี่ก่อนน้องสิออกมาก็ไปถามชาวบ้านเพิ่นว่าบ่มีชื่อว่าซั่น <laughs> โอ้ คือว่าบ่มีชื่อเนาะ ถนนยังบ่มีชื่อ เอ้า เดี๋ยวจะขี่ไปอีกหน่อยหนึ่ง เอ้า ตรงนี้เป็นลาดยางได้ไหม หรือว่าเป็นเขตรับผิดชอบของแต่ละตำบลบ่ แต่ละตำบลบ่ ฝากทักทายพี่น้องทางยโสธรนำเด้อนะฮะ แถวนี้อาจจะน้ำท่วมบ่ ถนนมันคือบ่ค่อยดีปานใดเนาะนะ บ่าวโบ้เองกะ บ่มีเจตนาที่จะ ต่อว่าเด้อพี่น้องเด้อนะฮะก็แค่ว่าตัวเองเดินทางไปได้เห็นก็ถ่ายภาพเอาไว้ให้พี่น้องได้รับชมนำบ่าวโบเนาะเพราะว่ามี FC เพิ่นก็ว่าเอ้ยบ่าวโบจะหาถนน ดินแดงให้เบิ่งแหน่จะไปเกือบๆหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยนะฮะมีอยู่บ่ถนนดินแดงมีอยู่บ่ว่าซั่นนะฮะก็มีอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็มีน้อยมีน้อยหรือ เกือบแทบจะบ่มีเลยหรือว่าบ่เห็นเลยนะ อ้าว ตกหลุมแล้วบัดทีนี้ โอ้รถ10ล้อแล่นซะบ่ดอกถนนเพิ่นจัง สุดเนาะเพราะว่าถนนเพิ่นก็ บ่ค่อย รับน้ำหนักบ่ค่อยได้เด้10ล้อนี่ก็อาจจะเป็นถนนชนบทเพิ่นอาจจะรองรับแค่ถนนรถ4ล้อ นี่แหละคือพื้นที่ต่างจังหวัดเด้อพี่น้องเด้อนะฮะบ่าวโบอาจจะบอกได้ว่าเป็นบ้านนอกชนบทของประเทศไทยนะฮะถ้าเว้าถูกหรือว่าเว้าผิดต้องขอโทษขออภัยนำทุกท่านหลายหลายก็แล้วกันเนาะคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปล่าสุดเลยที่บ่าวโบได้มาเห็นแล้วก็มาสัมผัส แถวจังหวัดยโสธรนะฮะก่อนหน้าเคยไปถ่ายคลิปถนนคอนกรีตไปนาเนาะเห็นแล้วก็ออนซอนเห็นแล้วก็ออนซอนเนี่ย อันนี้ก็ทางไปป่าเนี่ย ทางไปป่าก็จะมี เสาไฟมีถนนคอนกรีต นะ มีบางจุดก็เป็นทางที่เป็นยังเป็นดินอยู่ เพิ่นก็อาจจะ เตรียมเฮ็ดแหละเมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเนาะบ่าวโบเองก็ถือว่าได้ถ่ายคลิปมาจุดๆนี้ สิไปไสเนาะบ่าวโบกับบ่าวทองนี่สิไปทุ่งไร่และทุ่งนาเด้อนะสิไปถ่ายภาพบรรยากาศทุ่งนาให้พี่น้องเบิ่งว่า ทุ่งนายโสธรเป็นจังไดห้วยมันก็คือกันเบิดทุกหม่องทุกแจนั่นแหละทุ่งนาเนาะทุ่งนาไสสิบ่คือกันไอ้ทองว่า มีรถแล่นผ่านอยู่เด้บ่เงียบบ่เหงาเด้ ป๊าโธ่ทางไปทุ่งนาคือดีแท้คือดีแท้ พี่น้องเอ๋ย นี่คือประเทศไทยนี่คือพื้นที่ของ จังหวัดยโสธร นี่แหละพี่น้องครับสถานที่ที่ ได้เอามาฝากท่านผู้ชมนะฮะถนนหนทางนะ ฝั่งนี้ก็ดี เป็นถนนคอนกรีตอย่างดีเลยแต่ว่าเป็นป่าในสองข้างทางจะบ่มีเสาไฟ แสดงว่าเส้นทางไปป่าเส้นทางไปนาอีกเส้นทางหนึ่งนะนี่แต่มีรถใหญ่แล่นผ่านพี่น้องเอ๋ย โอ้ โอ้ ไปอีกจักหน่อยก็นะ ฮะเมื่อกี้นี่ก็ได้เห็นถนนที่เป็นดินเด้อนะฮะเพื่อน Facebook ที่เพิ่นถามบ่าวโบมานะว่าโอ้อยากเห็นอยากเห็นก็ถ่ายให้เบิ่งเด้อนะฮะ ก็อย่าว่าบ่าวโบกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อันไหนดีอันไหนบ่ดีก็ฝากบอกเด้อนะฮะบ่าวโบสิได้ปรับปรุงเฮ็ด ในสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว ตอนนี้ก็ถือว่ายังเป็นถนนคอนกรีตอยู่พี่น้องเอ๋ย จักสิไปฮอดไสละถ่ายเป็นบางจุดบางตอนให้เบิ่งกันแล้วกัน ถนนเมืองไทย จะลงไปทุ่งไร่ทุ่งนาเดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปทุ่งนา ไปเบิ่งทุ่งนาของเมืองไทยว่า ไปเบิ่งทุ่งนาของยโสธรว่าจะเป็น ถนนดินโคลนขนาดใดเนาะรถจะไปได้บ่ โอ้ เอาแล่นอีกสักหน่อยก่อนนะ ถนนคอนกรีต ก็สิเห็นชาวบ้านที่เพิ่นออกมาจากไร่ออกมาจากนา ออกมาจากทุ่ง โอ้ทุ่งนาปัดโธ่อ้ายทอง นาคือเขียวแท้อ้าย
อืม
มีทั้งต้นข้าว แล้วก็มีทั้งต้นหญ้าเด้อ้าย
ยามหน้าอะไรเนี่ย
ต้นหญ้าก็มีเด้
อืม
อันนี้ชาวบ้านเพิ่นก็มาแต่นาเด้เพิ่นก็ ถามกันเว้าจาคุยกันอยู่เด้ เนาะพี่น้องเนาะ เอา ตอนนี้ก็ถือว่าฮอด ลำน้ำกว้างเนาะพี่น้องเอ๋ย อันนี้คือลำน้ำกว้างเด้ บ่าวโบ้ก็ถือว่าจะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปจุดนี้ก็แล้วกันเนาะตรงสะพานข้ามลำน้ำกว้างเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ถือว่าบ่าวโบ้กับบ่าวทองก็อยู่ที่ตำบล เขื่องคำเนาะพี่น้องเนาะเขื่องต่ำบ่นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันเด้อก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้กับบ่าวทองโดยการ บ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยสำบายดีสวัสดีครับ โอ้ต้นเขา
แม่นบ่
ต้นเขาเนี่ย
เขาตรงไหน
หาก่อนหาก่อน
แม่นอยู่พุ่น ว่าเลยมาละ